Hello guys สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Survival Ultimate Mobile นะครับเป็นเกมใหม่นะฮะก็ไม่ใช่เกมใหม่ เป็นเกมที่renovate จากภาคเก่านะก็ประมาณนั้นนะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการผสมพันธุ์สัตว์นะ ก็อย่างแรกเลยนะเราต้องมีไดโนเสาร์หนึ่งคู่นะ ก็เป็นเพศชายกับเพศหญิงนะก็วิธีสังเกตง่ายๆนะครับก็คือเพศชายเนี่ยก็จะเป็นมันเขียนว่า male นะนี่เดี๋ยวมาดูนะเพศชายก็เขียนว่า male ส่วนเพศเมียจะเขียนว่า female นะฮะวิธีสังเกตง่ายๆนะ ครับก็หรือวิธีสังเกตง่ายๆกว่านั้นก็คือ ถ้าไดโนเสาร์สายพันธุ์เดียวกันเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันนะมันก็จะขึ้นรูปหัวใจประมาณนี้ฮะขึ้นรูปหัวใจสีชมพูนะในตัวของมันเนี่ยนะเห็นไหมครับประมาณนั้นครับ ประมาณนี้เลยก็เนี่ยต้องมีเพศผู้กับเพศหญิงนะก็แน่นอนอยู่แล้วนะเราต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะในชีวิตจริงเราก็แบบนั้นอยู่แล้วนะโอเคครับเรามาดูวิธีการผสมพันธุ์กันเลยดีกว่านะว่าเราต้องกดปุ่มอะไรบ้างนะนี่ผมจะมาผสมพันธุ์เจ้ายูทาเรนัสนะครับก็เป็นไดโนเสาร์ตัวใหม่นะของภาคนี้เลยนะครับก็โคตรเท่กันเลยทีเดียวนะ <laughs> โอเคครับวิธีการที่เราจะผสมพันธุ์สัตว์นะครับให้เราเนี่ยเดินเข้าไปใกล้ไดโนเสาร์นะแล้วกดด้านขวานะที่เป็นรูปไดโนเสาร์นะก็กดเข้าไปครับกดเข้าไปแล้วก็กดเข้าว่า behavior เนี่ยนะกดเข้าไปเลย จากนั้นให้เรากดตรงนี้นี่ enable mating นี่นะฮะก็ให้เรากดไปหนึ่งครั้งนะโอเค จากนั้นเราก็ไปเปิดอีกตัวหนึ่งนะก็กดที่เดิมนะครับ ด้านขวาก็ behavior นะฮะแล้วก็ enable mating นะฮะเหมือนกันเลยโอเคนี่ครับถ้าเราทำสำเร็จนะมันก็จะขึ้นเป็นรูปหัวใจกำลังเต้นอยู่นะสีแดงเนี่ยครับก็ประมาณนี้เลยนะฮะตอนนี้พวกมันก็กำลังปั๊มลูกกันอยู่นะครับก็นะก็นี่ครับถ้าเราทำสำเร็จนะครับเรามาดูที่ตัวเมียนะครับก็จะมีหลอดสีส้มๆนะครับขึ้นนะครับมันเขียนว่า mating ก็คือกำลังเวลาในการออกไข่นะก็ถ้ามันเต็มก็คือไข่ของมันก็จะออกมานะก็สำหรับการผสมพันธุ์ไดโนเสาร์สำหรับภาคนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะก็สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะภาคหน้าเออไม่ใช่ภาคหน้าดิคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการฟักไข่ไดโนเสาร์นะว่าต้องทำยังไงบ้างนะก็โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ